สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนุ่มเซกคนไตนี่ครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนุ่มเซก พาเพื่อนๆกลับมาแลเรื่องราวของสมุนไพร กันสักที่เรานะครับ ก็คลิปนี้นะครับนุ่มเซก จะพาเพื่อนๆกลับ มารู้จักกับสรรพคุณ ของลูกลิงปิงครับ คนปากกลางก็เรียกว่าลูกตะลิงปิงนะครับ คนปากใต้บ้านผมนะครับเรียกว่าลูกลิงปิงครับลูกลิงปิง จะมีรสเปรี้ยวนะครับจะมีรสเปรี้ยว ก็มีสรรพคุณตั้งยาแล้วครับ ก็คลิปนี้กับน้องเซ่ก็จะมากิน ลูก ลิงปิงหรือว่าตะลิงปิง นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองกินเลยนะก็ซื้อมากินได้นะครับ หรือว่าโอ๊กที่บ้านก็ ต้องกินกันเยอะๆแล้วครับบางคนป้าไปแกงส้มลาวครับแกงส้มกับปลาร้อยครับร้อยหมากได้กับแกงส้ม รสชาติจะเปรี้ยวๆนะครับ ก็มี สรรพคุณตั้งยานะครับ ช่วยเป็นยาแก้ไอ ขับเสมหะกับ บำรุงกระเพาะ ช่วยในการเจริญอาหารนะครับเจริญอาหาร ก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้หลากครับลดน้ำตาลในเลือด นะครับ อยู่ใต้ฟันวงเดียวกับ หมักเฟื่องนะครับ แล้วก็ยังช่วยรักษาโรคดีซีดวงทวารครับ แต่ว่าการที่ว่ามากินนะครับ ก็ไม่ควรกินตอนท้องว่างนะครับตอนท้องว่าง เพราะว่าจะมาเจ็บพุงได้นะครับ แต่ว่า คนเป็นไตนะครับ ผู้หญิงท้อง ก็ไม่ควรกินนะครับไม่ควรกิน แต่ว่าช่วยในการกับเงื้อนะครับช่วยในการกับเงื้อ ก็กินกับพริกไทยนะครับ กินกับพริกไทย เปิดกับเงื้อเอาจากร่างกายนะครับนี่กับนุ่มเซก นี่กับพริกไทยนะครับ มันจะช่วยในการกับเงื้อ ให้ร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็กินเพื่อนเลยครับ เพื่อนๆลองมากินกันได้นะครับ เป็นอาหารว่าง ป้าไปแกงได้ครับป้าไปแกง แกงส้มนะครับแกงส้มร้อย นี่ครับ เจอโมนึงนะครับอยู่นุ่มเส้ จะไปเพื่อนแรกนะครับกับ แกงส้ม ลิงปิงนะครับแกงส้มตะลิงปิง ร้อยกับ โอ้หลายๆคน ก็คงเคยกินกันแล้วนะครับ ก็ยิงกินยิงเพื่อนยิงกินยิงเพื่อนครับ อืม เรียกแกงส้มจัดๆครับ นี่แหละครับแกงส้ม ลิงปิงครับนี่กับลูกลิงปิงลูกตะลิงปิงนะครับ พ่อมาแกงส้มนะครับ แกงส้มกับปลากับวันนี้ผมมาแกงส้มกับปลา กินข้าวหล่นๆร้อยนะครับร้อยร้อย คลิปนี้นะครับนุ่มเสก เอาสรรพคุณ ลูกตะลิงปิง หรือว่าลิงปิง มาบอกสรรพคุณเพื่อนๆนะครับ ผมกินเพื่อนเลยครับ ส่วนนั้นนะครับเพื่อนๆอย่ากินมาก ครับ ของคลิปนี้นะครับ นุ่มเสก ก็เรื่องเล่าของสรรพคุณ มาแล้งกับเพื่อนๆว่า ลูกลิงปิงลูกตะลิงปิงนี่นะครับ ช่วยในการ ขับเสมหะแก้ไขบำรุงกระเพาะจะเลื่อนอาหาร แต่ก็ยังช่วยในการลดน้ำตาล ในเลือดได้ ก็ตอนนี้ตอนนั้นนะครับการที่ว่าเอาสมุนไพรมากินกันนะครับก็ควรศึกษาขนาดการกิน วิธีการจ่ายให้ถูกต้องกับ นุ่มเสก เพียงแค่ว่าเอา เรื่องราวของสมุนไพร มาบอกเหล่าเก้าสิบ เป็นสมุนไพรทางเลือกเป็นวิทยาทานครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้านุ่มเสกจะเอาเรื่องราวสมุนไพรอะไรมาแลงกับเพื่อนๆก็คอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ